มีมีแฟนหรือยังอะ
ยัง
ยังเหรอ
ใช่
แล้วเราเราจีบเธอได้ปะถ้าได้ที่หนึ่งนี่เดี๋ยวน้องจะยกหัวใจให้นะคะ dingdong ช่วยกันกดติดตามให้ถึงสองล้าน subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มินตัน dingdong นะคะมาเนียวทุกคนคะวันนี้นะคะ มินตันจะมาทำคลิปจีบหนุ่มในเกมค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ คนที่แบบว่าคนขี้เหงาอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาเล่นเกมกันตอนดึกใช่ไหมเดี๋ยวมินตันจะใช้เวลานี้นะคะ มาจีบหนุ่มในเกมก็เป็นกำลังใจให้มินตันด้วยนะคะ ปกติคือจีบแต่สาวๆอะไรอย่างงี้กับผู้ชายนี่แบบว่าไม่ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่กลัวเขาคิดจริง <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยมินตันจะจีบหนุ่มสำเร็จหรือเปล่านะคะ พอเราจีบติดแล้วนะคะ มินตันจะขอเขาเปิดกล้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะรู้จักมินตันหรือว่าจำมินตันได้หรือเปล่า โอเค เป็นกำลังใจให้มินตันด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวปิดไมค์ไว้ก่อนนะหนึ่งสองสามเข้ามาแล้วทุกคน ชื่ออะไรอะท่านยืนโง่โง่อะไรวะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดี ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอ่อเราชื่อมะเขือ
ชื่อน่ากิน
ชื่อน่ากิน เอ่อชื่ออะไรอะคะ ไม่ค่อยได้ยินเลยอะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเรียกเธอว่าที่รักแล้วกัน เราเรียกเธอว่าที่รักแล้วกัน เอ่อมีมีแฟนหรือยังอะ
ยัง
ยังเหรอ แล้วเราเราจีบเธอได้ปะแล้วเราเราจีบเธอได้ปะ ยังไม่ตอบเราเลย
<laughs> มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ง่ายกัน
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม
ไม่ใช่ผู้ชายใจง่าย <laughs> โอเคโอเคเราจะค่อยๆจีบไปนะคะทุกคนตอนตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตีสองสาม
อืมถึงถึงเวลาหรือยัง
ถึงเวลาอะไร
ถึงเวลาที่เราจะได้รักกันอะถึงเวลาที่เราจะได้รักกันอะ
ไม่ออกใช่ไหม
อุ้ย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 ใครวะ
ระวัง
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ๊ยอ้า โดนแล้วเออ ไม่ ถ้าได้ที่หนึ่งนี่เดี๋ยวน้องจะยกหัวใจให้นะคะ <laughs> เอ้ยแต่ว่าพรุ่งนี้มีทำงานแต่ทำไมยังไม่นอนนะ
นอน
อ๋อนอนเพิ่งตื่น
ได้ นี่เลย
อ๋อตื่นมาเหงาไม่มีอะไรทำเหงาเหมือนกันเลย
เธอก็เหงาฉันนั้นก็เหงา ต่างคนก็ยังโดดเดี่ยวโลก
แล้วขอถามได้ไหมอะว่าพี่ทำงานอะไรอะคะ
ผมเป็นทหาร
อ๋อเป็นทหาร เป็นทหาร พอดีว่าชอบคนในเครื่องแบบด้วยแหละ จีบอะไรต่อดีวะ แต่เขาว่ากันว่าทหารเจ้าชู้นะ ใช่ไหม พี่เจ้าชู้ปะ
มันก็ไม่ทุกคนหรอก
มันก็ไม่ทุกคนหรอก แต่นั่นนั่นยิงมันยิงมันยิงมันพี่เฮ้ย เอ้ยมันมาแล้วพี่ เจ้า ชื่อชื่ออะไรนะคะ ฟังไม่ได้ยินเลย
ชื่อแมนยู
แมนยู อ๋อ โอเค พี่แมนยู นี่เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเปิดกล้องกันเปล่า หรือว่าพี่พี่จะนอน
เอาไว้พรุ่งนี้
อ๋อ ไว้พรุ่งนี้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวตอนที่จะคอไปแล้วค่อยค่อย add ละกัน เพราะว่าถ้า add เดี๋ยวพี่เห็นหน้าหนูก่อน หนูหนูเขิน โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะพี่ โอเคค่ะ ทุกคนก็มินตันก็รู้สึกว่าแบบเขินแปลกๆนะคะ ที่แบบว่าจะต้องจีบผู้ชายอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็มินตันอยากให้ทุกคนดูเพื่ออ่า entertain สนุกสนานกันนะคะ อันนี้คือเป็นตี้แฟนคลับของมินตันเองนะคะ ถ้าใครตายเป็นคนสุดท้ายในทีม จะได้เปิดกล้องกับมินตัน เดี๋ยว call video call ไป
เฮ้ย
เอาเปล่า
เอาได้เอา
โอเค เฮ้ย ติดแนว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้เปิดกล้องนะ วันนี้มินตันอยากโดนปกป้องเป็นพิเศษจัง
ไก่
ชิวปิ้ว
บ้า
อุ้ยคนมาถ้าดู เอ้ยมินตันได้คิว สวย เอ้ามีมีมี เออโอ้ตั้งไอวอไม่ทันนะมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยเออฉันจะตายแล้ว สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ พี่คนนี้ชื่อว่าอะไรอะคะ
ชื่อการ์ตูนนะ
อ๋อการ์ตูนโอเคเออพี่การ์ตูนคะ
ครับ
ตอนตอนนี้กี่โมงแล้วคะ มันมันถึงเวลาหรือยังอะคะพี่
ถึงเวลา
เออเวลาที่เราจะได้รักกันนะคะ
ไม่เวลา
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดูสรุปใครตายเป็นคนสุดท้ายอะ
อ๋อ
อ่ะถ้าไม่มีใครรู้เดี๋ยวมินตันจะดูจากสกอร์ที่เล่นล่าสุดนะใครฆ่าได้เยอะสุดคนนั้นได้เปิดกล้อง อ้าวปอนฆ่าได้ห้าคนเดียวเลย ก็สรุปนะคะอ่าลูกเพจที่ชื่อปอนนะคะก็ได้เป็นคนเปิดกล้องกับมินตันนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะไว้เล่นกันใหม่นะ บ๊ายบายครับเดี๋ยวรอเปิดกล้องนะคะปอน โอเคค่ะทุกคนก็มินตันเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้คนที่จะต้องเปิดกล้องด้วยกันสองคนนะคะก็คือปอนลูกเพจมินตันนะคะแล้วก็มีเป็นพี่แมนยูนะคะอันนี้คือมินตันเล่นมาแบบหมักหมมมากนะคะมินตันกลัวสิวเหอะก็เดี๋ยวมินตันขอตัวไปล้างหน้าแต่งหน้าอีกรอบแบบสวยๆนะคะ โอเคก็เดี๋ยวมินตันขอล้างหน้าก่อนนะคะตอนนี้มินตันก็ใช้ตัวนี้อยู่เพราะว่าสิวขึ้น <laughs> เฮ้อนี่เห็นไหมวงอย่างใหญ่อะอันเนี้ยเพราะว่ามินตันก็นอนดึกแล้วหน้ามันหมักหมมนะคะนี่อันนี้คือ Saint Ives Blemish Care Daily Facial Cleanser ที ที นะคะนี่ตัวนี้คือเขาจะอันดับหนึ่งในเรื่องของสิวนะนี่ก็ตัวนี้เป็นเจลใสล้างหน้าจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเจลใสเขียวเบาๆนะคะทุกคน จริงๆใช้มือก็โอเคนะคะทุกคนแต่ว่ามินตันแบบอยากลองไง นี่เอาแค่นี้พอนี่นะคะ ขนาดทำเป็นฟองขนาดนี้กลิ่นยังหอมอ่ะ สดชื่น เออมินตันลืมบอกก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่แบบว่าสนใจเจลใสล้างหน้าเจลใสล้างหน้านะคะก็จะสองร้อยมิลลิลิตรราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็ซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาหรือว่าจะเป็นวัตสันออนไลน์ก็ได้ต่อมานะคะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยมินตันก็จะใช้เซรั่มตามนะคะ เดี๋ยวเรามาทาเซรั่มกันไม่ต้องทาเยอะนะคะเพราะว่าตัวเซรั่มเนี่ยเขาก็เข้มข้นอยู่แล้ว เมงออกนี่ เด้งๆนะคะโอเคเราก็ทาเซรั่มเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปมินตันก็จะทา บี บี หน่อยนะคะเพราะว่าต้องปกปิดสิวนิดนึงนะคะ <laughs> ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Nami Makeup Pro บี บี Weight to Powder เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะอันนี้เขาออกมาใหม่ก็สูตรใหม่ในที่นี้คือจะคุมมันเป๊ะกว่าเดิมนะคะแล้วก็ปกปิดได้ดีขึ้นกันแดดได้ด้วยนะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองสำหรับคนที่ผิวขาวแล้วก็ผิวกลางนะคะแล้วก็เบอร์ศูนย์สามเนี่ยจะสำหรับคนที่มีผิวเข้มขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวให้ดูสีนี่อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สาม แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สอง อันนี้นะคะศูนย์สาม ศูนย์สอง โอเคคือมินตันใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะเนื้อครีมนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งแมททันทีที่ทานะคะทุกคน ก็เจ้านามินะคะนี่ก็จะราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท มีขายที่เซเว่นทุกสาขานะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกันนี่อันนี้เป็นแป้งพับเจ้านางนะคะอันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นมินตันใช้บ่อยแล้วใช่ไหมราคาก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะมีขายที่นี่เดี๋ยวขึ้นให้ ปะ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  นี่เนื้อแป้งเขาก็จะบางเบานะคะทุกคนคือทาแล้วจะรู้สึกแบบมันผ่องๆดูมีออร่าเออเวลามินตันไปเดินเที่ยวไปข้างนอกอะไรเงี้ยตากแดดอะไรเงี้ยก็หน้าไม่มันแล้วก็แป้งเขาก็จะติดทนนานนะคะคือชอบมากเลยนะคะกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโอเคเดี๋ยวมินตันขอแต่งหน้าที่เหลือแป๊บแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จนะคะ อืม นี่นะคะมินตันก็แต่งหน้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วแสดงโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล้องกันนะคะเดี๋ยวเราไปคอกับลูกเพจก่อนละกันเนาะคนที่ชื่อปอนนั่นเองเฮ้ยทุกคนมินตันตื่นเต้นอะปกติก็ไม่ค่อยได้เปิดกล้องกับแฟนคลับเท่าไหร่นะ โอเคอันโนสวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นลูกเพจของมินตันนะคะชื่อว่าปอน <laughs> ยิ้มทำไม <laughs> คิดว่าหน้ามินตันจะออกมาในสภาพแบบไหน
ก็เละๆได้ก็ดีอะครับ
<laughs> เอ้าทำไมอ่ะหนึ่งสองสาม จะเด
อ่า
น <laughs> ครั้งนี้ไม่แกล้ง
<laughs> นึกว่าพี่จะแกง
ไม่แกล้งไม่แกล้งเดี๋ยวขอเฉลยก่อนนะว่าที่เล่นเกมเมื่อคืนน่ะคือเรามาอัดคลิปจีบผู้ชายแต่ว่าจีบไม่เป็นก็เลยอาจจะเล่นมุก
เล่นฝืดๆนะนะพี่
ใช่เล่นฝืดๆแบบคิดมุกสดมาก
ถามถามเวลาผมมาพอผมตอบแล้วพี่พี่หายเลยอ่ะ
มันไม่ค่อยได้ยินขอโทษด้วยนี่คือชมหน้าผู้โชคดีนะคะ
โชคดีหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่โชคดีเหรอนี่อุตส่าห์ใส่ชุดเมดมาเลยนะเนี่ย
โชคดีแหละโชคดีแหละ
โอเค ไหนๆก็เปิดกล้องทั้งทีแล้ว ช่วงนี้สบายดีหรือเปล่าอ่ะ คุยไม่เก่งเหมือนกันนะทุกคน
ก็สบายดีครับ
สบายดี อ่ะเดี๋ยวให้ขอได้หนึ่งอย่างดีกว่า จะขออะไร
บอกว่าอะไรอะประมาณไหนอะพี่
เอาแบบไม่แกล้ง ขอเพื่อตัวเอง
เอาอะไรอะผมไม่รู้จะเอาอะไรอะพี่
เอา
พี่จะมาบอกอะไรวะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะคอคุยกันอันนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ล้อเล่น ล้อเล่น อืม ขอบคุณที่เข้ามาเล่นกิจกรรมกันนะคะปอน ก็ปอนก็เป็นลูกเพจคนหนึ่งที่ติดตามมินตันมานานมากนะคะ
ครับ
ถึงแม้จะแอบแบบว่ามีแวะไปบ้างนะคะ <laughs> อ๋อ ล้อเล่น ล้อเล่น ก็เดี๋ยวเอาไว้มาเล่นกันใหม่นะคะ
โอเคครับนะครับ
มาเนี่ยแม่เข้ามาที่เพจบ่อยๆด้วย
โอเคครับได้เลย
มาเนี่ย <laughs> ทุกคนคะมินตันก็เขินเหมือนกัน <laughs> ปกติคือจะมีน้อยมาก คือปกติอะที่แบบว่าเปิดกล้องกับแฟนคลับแล้วสภาพดีๆแบบเนี้ย <laughs> ที่แบบว่าไม่แกล้งไม่แกล้งแฟนคลับอะนะ ก็เพิ่งเคยมีครั้งนี้แหละมั้ง มันก็จะเขินๆหน่อยนะคะ ก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่จะคอกับพี่แมนยูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มคอหาพี่เขานะคะ แล้วก็มินตันจะถามพี่เขาด้วยว่า รู้จักท่านี้ไหมคะพี่แมนยูมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่แมนยูเนี่ยเขาจะรู้จักมินตันหรือเปล่านะคะ ถ้าพี่เขารู้จักมินตันนี่เซอร์ไพรส์เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่แมนยู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่
เราเปิดกล้องกับพี่เนี่ยแหละ เดี๋ยวพี่คะ หนูขอถามพี่หน่อย พี่เคยเห็นท่านี้ไหมคะ ท่านี้ค่ะ มาเนี่ย เคยเห็นไหมคะ
น่ารักน่ารักครับน่ารัก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องอยากเปิดกล้องกับพี่ด้วย
ฮะ
พี่จอดำนะ
โอ้โห นี่ดำเหรอพี่
ดำ
ไม่หรอก อ่ะ พี่คะ เดี๋ยวหนูขอถามนะคะ พี่ พี่รู้จักหนูไหมคะ
เหมือนคุ้นๆอยู่ stream หรือเปล่าเป็นนัก stream หรือเปล่า
พี่เคยเห็นหน้าหนูไหมคะ พี่ พี่ลองถามเพื่อนพี่ดูสิคะว่ารู้จักหนูไหมคะ
เคยเห็นน้องคนนี้ป่ะ
มาเนี่ย พี่ พี่เขารู้จักไหมคะ
เขาบอกว่าเคยเห็นเขาบอกว่าเขาบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วเขาบอกไม่รู้พี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอ้า เอ้า ทำไมเพื่อนพี่รู้แล้วพี่ไม่รู้เนี่ย อันนี้ อันนี้หนูขอถามได้ไหมคะว่าเป็นทหารเกณฑ์หรือว่าพี่ไปสมัครเป็นทหารนะคะ
เป็นทหารเกณฑ์ครับ
อ๋อ เดี๋ยวก็ได้ออกแล้วพี่สู้ๆ
เนี่ยจะปลดตัวการเนี่ย
อ๋อ ดีใจด้วย คุณเป็นไทยแล้ว
ไม่อยากอยู่ต่อแล้วเหนื่อย
เอ้ยสู้ๆพี่ พี่คะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจหนูนะคะ ชื่อเพจว่าหนูมินตันทัดกระดานค่ะ หรือช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ด้วยพี่ช่อง YouTube ช่องมินตันดิงดอง
ต้องยูทูบชื่อว่า
มินตันดิงดองภาษาไทยค่ะ
น่ารักกว่าที่พี่คิดไว้มากเลยนะเนี่ยรู้ว่า
อ๋อขอบคุณค่ะ ถ้าหนูบอกนี่พี่จะโกรธหนูปะ
บอกว่า
หนูเป็นผู้ชาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อะไร
พี่เขาหน้าเสียแป๊บนึงอะล้อเล่นค่ะล้อเล่น
หนูเป็นผู้ชายเหรอ
<laughs> ล้อเล่นหนูเป็นผู้หญิง คือหนูจะบอกพี่ว่าหนู ที่หนูจีบพี่เมื่อคืนหนูทำคลิป <laughs> พี่พี่นิ่งหน่อย
เพื่อ
แต่พี่เป็นคนที่อัธยาศัยดีค่ะ ปกติบางคนที่เขาเล่นเกมอะเขาก็จะแบบพูดไม่ค่อยแบบให้เกียรติเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็หนูขอโทษพี่ด้วยนะคะ แต่ว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยังเล่นเกม ยังเล่นเกมได้เหมือนเดิมพี่ หนู stream ด้วย
ครับผม
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวแวะเข้ามาเล่นได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามหนูด้วยนะคะพี่
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่ รอดูคลิปนะคะพี่
บ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะว่ามินตันก็ไม่เคยทำคลิปจีบผู้ชายหรือว่าอ่อยผู้ชายอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าได้อ่าเปิดคอนเทนต์แนวใหม่นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ยังไม่เคยทำด้วย แล้วก็พี่แมนยูที่ดูคลิปนี้อยู่หนูก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอให้พี่ตั้งใจทำงาน แล้วก็เป็นทหารที่แข็งแรงบึกบึนนะคะ ใครที่อยากให้มินตันทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ มาเนียว
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม หนูไม่ใช่คนเจ้าชู้ ลองเปิดใจดู แล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่าเร็ม ใจไม่เค็ม รักเต็มเต็มแค่พี่คนเดียว